ถามว่าคุณจำลองจะติดคุกไหม ยุคนี้เป็นยุคที่กำลังคลี่คลายไปสู่สัจจะ เพราะฉะนั้นอาตมามั่นใจในความยุติธรรม มั่นใจในสัจจะอันลึกซึ้ง สิ่งดีก็ต้องควรเป็นสิ่งดีสิ่งที่ไม่ดีก็ควรเป็นสิ่งที่ไม่ดี เพราะงั้นผู้ที่ใช้วิจารณญาณในการตัดสินพิพากษาหรือทำอะไรต่างๆนานานี้ มันก็ต้อง มีองค์ประกอบไปกับยุคต่างๆด้วยเพราะยุคนี้ ถ้าเข้าใจแต่ว่ามันกำลังไปสู่กระแสที่ดี ยุติธรรมสัจธรรมมันกำลังเกิดเห็นไหมมันกำลัง คลี่คลายมันกำลังทำหน้าที่ที่ดี เพราะฉะนั้นอาตมาไม่ใช่นักพยากรณ์ นะไม่ใช่หมอดู ว่าคุณจำลองจะติดคุกหรือไม่ติดคุกแต่อาตมาพูดสัจธรรมสู่ฟังอันนี้ได้ อย่างนี้ พอเข้าใจมาว่านี่คือคำตอบอาตมาตอบได้อย่างนี้แค่นี้ นะคำตอบที่จะให้ไปเป็นหมอดูอาตมาไม่ใช่ ตอบไม่ได้ นะ การติดคุกก็ดี การถูกทำร้ายแม้ที่สุดอย่างคานธีสุดท้ายทำงานมาสุดท้ายต้องตายด้วยลูกปืน โดนฆ่า พระเยซูต้องโดนตรึงกางเขน พระโมคคัลลานะทำงานให้แก่ศาสนาแต่ถูกฆ่าตาย เป็นผู้ที่มีฤทธิ์มีเดชมีความสามารถมากมายด้วย ก็ต้องตาย ให้แก่งานพระศาสนา มันไม่ใช่เรื่องเลวร้าย เพราะฉะนั้นติดคุกจึงไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรหรอก มันเป็นไปตามเหตุปัจจัย บารมีของคนคนไม่ติดคุกก็ดี แต่มันมีความซับซ้อนอาตมาอธิบายความ สภาพหมุนรอบเชิงซ้อนที่เป็นอจินไตยนี้ ไม่ได้ อธิบายไม่ได้ อธิบายไม่หมดอธิบายไม่เก่ง นะเข้าใจอยู่แต่อธิบายออกมาเป็นนิรุตติปฏิภาณไม่ได้ นะซึ่งเป็นความลึกซึ้งที่อย่าไปยึดติดเอาความ ที่เข้าใจหยาบๆต่ำๆง่ายๆมาตีราคาว่าสิ่งนี้ องคุลิมานฆ่าคนมายกอะไรแป๊บเดียวเป็นพระอรหันต์แล้ว เป็นไปได้ยังไงก็โอ้โหโจรเหี้ยม ฆ่าคนยังกับผักปลา แล้วจะมาเป็นอรหันต์ปุ๊บ มันปลอมแปลงหรือเปล่าโมเมหรือเปล่า มันเป็นเรื่องเข้าใจยาก เพราะว่าอจินไตยในเรื่องของกรรมวิบาก ของเรื่องขององค์ประกอบของสิ่งที่เหมาะที่สมเนี่ย นะอย่างอาตมานี่ก็เป็นคนมีอจินไตยที่ คนมองอาตมาว่าเป็นคนดียาก คนมองว่าอาตมาเป็นคนมีสิ่งที่ลึกซึ้งทางธรรมะยาก ยาก นะเพราะจะเข้าใจอาตมา ว่าเป็นคนที่มีคุณธรรมมีสิ่งที่เป็นธรรมะขั้น อาริยธรรมขั้นโลกุตรธรรมด้วย ยาก ที่อาตมาพูดวันนี้อย่างนี้นี่เพราะว่าอาตมาได้อธิบายได้แสดงตัวมา45ปีแล้ว อาตมาก็พูดยังไม่มีมังกุไม่มีอุทัศอะไร ยังไม่ได้เนียมได้เก้อได้เขินได้อะไรพูดตรงๆเพราะป่านนี้แล้วอายุกับปูนี้ทำงานศาสนามาก็ต้อง45ปีแล้ว นะก็พูดกันอย่างลัดลัด ลัดคัดสัด เร็วๆรู้ทันที นะ ตอบไปแล้ว เป็นคำตอบที่ตอบได้อย่างนั้น จะให้พยากรณ์
ครับ
ไม่ได้
คิดว่าพอใจในคำถามนะครับ
ฮะ
พอใจในคำตอบครับ
ฮะ นะ
อยากจะเรียนถามต่อไปหน่อยได้ไหมครับเพราะท่านพูดถึงเมื่อกี้นี้ว่า
เอาต่อ
ชีวิตพระท่านเองเนี่ย สังคมก็จะเข้าใจได้ยากนะครับเพราะท่านมีคนบอกว่าพระท่านทำงานเหมือนกับปิดทอง หลังพระ
ไม่ใช่ลำไส้พระ
ครับแต่พระท่านบอกว่า
ปิดทองที่ลำไส้พระไม่ใช่หลังไม่ใช่ หลังพระ
ครับแล้วพระโพธิสัตว์ที่เกิดมามันเหมือนกับต้องมาปิดทองลำไส้พระแล้วอย่างนี้มันจะ
บางปางไม่ใช่ปาง
บางองค์
ปางนี้ปางผมต้องเป็น
ครับพระท่านเองต้องเป็นอย่างนี้
ผมรู้ดีผมถึงไม่ได้เดือดร้อนใจอะไร
ครับ
ผมทำงานไม่เคยเดือดร้อนใจใครตำหนิก็ไม่ร้อนใจใครทำร้ายก็ไม่ร้อนใจอะไร เขาจะทำติดก็ไม่เคยไปพยาบาทไม่เคยไปโกรธไปเคือง
พระท่านมองว่าจะเป็นประโยชน์ในการเผยแพร่ศาสนาอย่างไรครับเพราะว่าทำไปคนก็มองไม่เห็นไม่เข้าใจ
โอ้โหสุดยอดเลย
นะครับพระท่านช่วยอธิบายหน่อย
เป็นประโยชน์มากเลยเพราะคนจะได้เห็นว่าโอ้คนนี้นี่ด่าก็ไม่จะทำร้ายก็ไม่พยาบาทไม่อาฆาตไม่ตอบโต้ไม่อะไรเลยเป็นผู้แพ้ตลอดกาล และยินดีตลอดกาลไม่ใช่ยินดีหรอกที่ไม่ใช่ชอบหรอกนะ ยินดีคำนี้ไม่ได้หมายความว่าชอบไม่ได้ชอบหรอกแต่ว่า ก็เป็นไปก็ไม่ได้โกรธได้เคืองไม่ได้สื่อสารอะไร ไม่ได้เดือดร้อนใจ คือใจตัวเองนะไม่ได้เดือดร้อนอะไร แต่ก็ไม่ได้ยินดีไม่ได้ชอบไม่ใช่คนซาดิสไม่ใช่คนมาโซคิสนะไม่ได้ นะก็เป็นคนธรรมดาสามัญ
อย่างนี้หมายความว่าพระท่านก็ต้องที่ผ่านมาก็แพ้มาตลอด เราจะเป็นผู้แพ้ตลอดไปอย่างนี้ไหม
ใช่ นั่นเป็นนิมิตหมายว่าทำไมอาตมาต้องแต่งเพลงผู้แพ้ และทำไมเพลงผู้แพ้ดัง เพลงผู้แพ้นี่แต่งตั้งแต่อายุ20พอดีแต่งแล้วก็มาอัดแผ่นเสียงอายุ21อาตมาแต่งเพลงมา อย่างเพลงที่เปิดเมื่อกี้นี่ก็เป็น หมู่มวลดอกไม้มาลีแต่งตั้งแต่อายุ17นะ สอนผู้หญิง อายุ17เพลงดอกไม้ พกาดังนารีที่ ปูลองอ่ะ บูกับนายป๊อป อะไรป๊อปอะไรป๊อปปี้ป๊อปปี้นายอะไรลูกของปฏิพลร้อง แต่อายุอาตมานี่อ่านแต่งงานตั้งแต่อายุ แต่งงานมาแต่งเพลง โอ้ มันยังไงไม่รู้เดี๋ยวนี้ใช้ภาษามัน วิปลาสมันเพี้ยนศัพท์จะพูดอย่างนั้นเราไปใช้พยัญชนะคำนี้ไปจะพูดจะใช้พยัญชนะคำนี้ บ่อยหมู่นี้เนี่ยบ่อย แต่ง นี่แต่งเพลงมาตั้งแต่อายุ14นะไม่ได้เรียนโน้ตไม่ได้เรียนอะไรมาหรอกแต่ชอบร้องเพลงรอบแต่งเพลง แล้วก็ลอกเรียนแต่งไป จนก็มาเรียนความรู้ทางดนตรีแต่ทาง เพลงการที่หลัง นะ เพราะงั้นในการที่เราจะ ถูกตำหนิถูกว่า และก็ไม่เข้าใจ ว่าเราเป็นอะไรมีอะไรมันพิสูจน์ตัวเราด้วยว่า เราจะ น้อยใจ เราจะท้อแท้ใจ เราจะมีอุตสาหะเราจะมีความบากบั่น ทำสิ่งที่เราทำแล้วดูเหมือนไม่คนไม่ทำไม เราทำดีทำไมไม่ได้ดีสักทีทำไมไม่รู้ว่าเราดีทำไมไม่ได้เห็นคุณความดีของเราสักที มันเป็นการพิสูจน์ตัวเราด้วย อาตมาก็เคยพูดตลอดเวลาอาตมาไม่เคยท้อ นิดหนึ่งก็ไม่เคยคิดท้อไม่เคยท้อ แล้วก็รู้ว่าเราเหนื่อย เราก็รู้ว่าเราเหนื่อยเหนื่อยหนักก็รู้ว่าเราหนัก แต่เข้าใจ ว่านี่คือโจทย์ที่เราจะต้องดำมีแต่เราจะเจริญ เจริญทั้งทางจิตวิญญาณเจริญทั้งทาง เรี่ยวแรงอุตสาหะ อดทนมุอุตสาหะบุกบั่น มันเป็นประโยชน์เป็นโจทย์ที่สุดยอด ไม่ได้เคยว่ามองว่า โอ้ สิ่งเหล่านี้นี่อาตมาเข้าใจจุดนี้และลึกซึ้งมาก อาตมาซาบซึ้งมาก